มาเจ้าวันนี้ดินน้องลิเฟียเจ้า มา หยอกกี่ขีบอัพเวลกันเจ้า ร่างแรกเป็นน้องอีวุยนะคะร่างที่สองเป็นน้องลิเฟียค่ะ สปีดเตอร์นะคะ สายความเร็วค่ะ มามามาดับค่ะขึ้นไปเล่นบนเจ้า หยอกอีวืดเจ้า ตั้งได้ละเจ้า อุ้ยเพื่อนขอบคุณเจ้า โอ้ยเกือบคิดละ สู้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 หยอกอีหยอกหยอก เดี๋ยวเปิดมาเด้อไปเก็บเวลก่อน แป๊บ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  เรากำเด้อแต่ว่าตำบลจะแย่ละเลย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 แป๊บจอแป๊บจอ หยอกอีหยอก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  กิวไปสองค่ะ โอ้อีนี่ นะคะแต่ว่ากูหยอก โอ้มันไหลมาดังบนงั้นแล้วหยอกอีหยอก หยอกอี หยอกหยอกหยอก ดีมาก สวยค่ะ แล้วเป็นหนึ่งปอมเจ้าหยอกเป็นหยอกหยอกหยอก กูตาย เกิดละเกิดละเลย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  อู้ตะวันก็มีไห่เอาบับเลยอ่ะ ปล่อยมันเอาได้จะไดเนี่ย หยอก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  อุ้ยกูตายเงาเนาะ เลยเลยเลยต้องลุ่มต้องลุ่ม โอ้มีไห่เข้าไปเอาเลยอ่ะอีผีมาเหี่ยว โอ้ แล้วก็บ่มีไห่ลงมากันเอา ไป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 เลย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  เข้าใจอู้อุตส่าห์เข้ามาช่วยอีห่าเดินหนีกูอีวอก โอ้อีห่าปูวอ ห่าเอ้ย ยูยูยู มามามาหลอดก็หลอดก็ สวบไปเลยเจ้าคนละสองเจ้าคนละสองกิ้วเจ้า ไปไปไปบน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 เอามาให้ได้นะ วันนี้ให้มันเอานะ สวยมากเพื่อนสวยสวยสวย เดี๋ยวอีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอจิ้มจิ้ม ได้ก็ได้ก็ได้ก็ ถอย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 ไปตั้งลุ่มเด้อ โอ้โอ้อีห่านี่มาเก็บล้างแค้นหาเหรอ อีดอก ห่านี่ ตะกี้มันบลอดไง เอาไหมเอาไหมแม่แม่ ดักมันอี ซุปเลยเจ้า หยอกมันอีหยอกหยอกหยอก สวยมาก คาเมกอยู่ในสวยมาก ได้จังหวะมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากเจ้า เก็บเวลกันเด้อ2 นาทีปลายละเพื่อน ฟังตุ้ยกันไปเด้อ ดูแต้มทีมเขานำอยู่จ้า หยอกหยอกสู้ๆเพื่อนหยอกมันอี ไปให้มันรอดนะ ดีดีดีสวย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 หยอกหยอก หยอกมันนี่หยอกอุ้ยกูเกือบตาย กลางคืนแล้วกลางคืนแล้วสู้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  ห้ามเปิดนะไปห้ามเปิดนะ ดักมันนี้ดักดักมันไหลมาแล้วสู้สู้ หยอกมันอี สวยกุดยอมเลยค่ะ